สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินทำเลใจกลางเมืองเชียงใหม่ เป็นที่ดินเปล่าโซนเจ็ดยอดนะคะ ติดกับร้านเบเกอรี่ชื่อดังค่ะ อยู่ในซอยภัครมนเลยนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วค่ะ วิวดอยสุเทพ ที่ดินแปลงนี้เรามี 2 แปลงนะคะโฉนดแยกกันเรียบร้อยค่ะ สามารถแยกซื้อขายได้นะคะ สำหรับแปลงเล็กที่อยู่ฝั่งติดบ้านคนฝั่งนู้นนะคะ มีเนื้อที่ 180 ตารางวาค่ะ โซนฝั่งนี้จะเนื้อที่ 360 ตารางวานะคะ 2 แปลงรวมกัน 1 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวาค่ะ หรือจะซื้อเฉพาะแปลงนี้ก็ได้นะคะ จะมีแนวต้นไทรกั้นอยู่โฉนดแบ่งแล้วเรียบร้อยค่ะ แปลงนี้จะ 180 ตารางวานะคะ ขายไม่แพงอยู่เพียง 48,000 บาท ต่อตารางวา เฉพาะแปลงเล็กนี้ด้านหน้ากว้างติดถนน 18 เมตรค่ะ ลึก 40 เมตร แปลงนี้แนะนำนะคะทำเลดีค่ะ ใกล้เมญ่านิมมานนะคะ ใกล้ถนนซุปเปอร์ เป็นผังเมืองสีเหลืองนะคะ เหมาะสำหรับสร้างคอนโดอพาร์ตเมนต์ บ้านหรู พูลวิลล่า หอพัก หรือสำหรับอยู่อาศัยก็เหมาะค่ะ ตั้งอยู่ในเขตถนนโพธารามนะคะ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากเส้นซุปเปอร์เข้ามาเพียง 1 กิโลค่ะ ห่างจากเมญ่านิมมาน 2 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 7 กิโลนะคะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ